สวัสดีครับ เราอยู่กับ MacBook Air M โฟร์ นะครับ แล้ว เอ็ม สี่ นะครับ แล้วแต่จะเรียกได้เลยนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็น MacBook Air รุ่นใหม่ล่าสุด นอกเหนือจากการที่อัปเกรดชิปรุ่นใหม่มาแล้วเนี่ย ยังมาพร้อมกับสีใหม่อย่างตัวสี Sky Blue นะครับ ที่ผมมารีวิวด้วย เพราะว่าปกติเองนะครับ MacBook เนี่ยเขาจะมีทั้งหมด สาม สีก่อนที่จะเป็น เอ็ม โฟร์ นะ เขาจะมีตัวสีเงินนะครับ สี Starlight แล้วก็ตัวสี Midnight นะครับ สาม สีนี้เพิ่มสีใหม่ขึ้นมา ก็มีลูกเล่นที่น่าสนใจมากขึ้น รวมถึงการอัปเกรดเอง แล้วก็ในเรื่องของความคุ้มค่าเองนะครับ วันนี้มาสรุปให้ฟังกันแบบสั้นๆแล้วกันนะครับ อันดับแรก ถ้าเราพูดถึงการดีไซน์นะครับ สิ่งเดียวที่ MacBook Air ตัว เอ็ม โฟร์ เนี่ยเปลี่ยนไปจากรุ่นก่อนหน้าตั้งแต่ เอ็ม ทู มาจน เอ็ม สาม ตัว เอ็ม ทรี แล้วก็มา เอ็ม โฟร์ เนี่ย สิ่งเดียวที่เปลี่ยนคือมีสีใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับ สีนี้ชื่อว่า Sky Blue โดยตัว Sky Blue เองเนี่ย ถ้าเกิดว่าในบางมุมจะดูเป็นสีออกฟ้าๆ บางมุมอาจจะดูคล้ายๆสีเงิน มันเปลี่ยนไปตามแสงที่ตกกระทบนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของตัว coating ที่อยู่บริเวณตรงตัวผิว ส่วนในเรื่องของการดูแลรักษา ส่วนตัวผมเองผมใช้ตัว เอ็ม ทรี หรือว่าตัว เอ็ม สาม ที่เป็น Midnight มา ผมบอกเลยว่าตัวนี้ ดูแลรักษาได้ง่ายกว่ามากๆนะครับ ด้วยความที่สีเป็นโทนอ่อน มันไม่ค่อยเก็บรอยนิ้วมือ คืออาจจะเก็บแต่เรามองไม่ค่อยเห็นได้ชัดเท่ากับตัว Midnight นั่นเองนะครับ เรื่องของขนาดมีมา สอง ขนาดเหมือนเดิม คือตัว สิบสาม แล้วก็ตัว สิบห้า นิ้วนะครับ ส่วนเรื่องของตัวราคาเองนะครับ ราคาของตัว เอ็ม โฟร์ MacBook Air เนี่ย ถ้าเทียบกับตอนที่เปิดตัวชิปที่เป็นตัว เอ็ม ทรี หรือว่า เอ็ม สาม เนี่ย ราคาเขาถูกลงนะครับ และยิ่งณวันนี้ที่เราซื้อตัว เอ็ม โฟร์ กันเนี่ย จะได้แรมเริ่มต้นเป็นแรม สิบหก แล้ว เท่ากับว่าแทบไม่ต้องอัปเกรดอะไรเพิ่มแล้วนะครับ ตัวเริ่มต้นถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัว สิบสาม หรือตัว สิบห้า ก็ตามนะครับ โดยตัว สิบสาม นิ้วราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท แล้วก็ตัว สิบห้า นิ้วเนี่ย ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ความต่างของตัว สิบสาม กับ สิบห้า ในรุ่นเริ่มต้นก็คือตัว สิบสาม รุ่นเริ่มต้นเนี่ยมันจะได้ จี พี ยู core แค่ แปด core ส่วนตัว สิบห้า เนี่ย จี พี ยู core จะเป็น สิบ core นะครับ คือสเปคพื้นฐานของ เอ็ม โฟร์ MacBook Air เนี่ยจะเป็น ซี พี ยู สิบ core จี พี ยู สิบ core ยกเว้นตัวเริ่มต้นที่เป็น สิบสาม นิ้วเท่านั้นนะครับ ความจุเริ่มต้นก็จะมี สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ แล้วก็สามารถเพิ่มความจุได้ถึง สอง เทราไบต์ เช่นเดียวกับ แรม นะครับ แรม เนี่ยเป็นแบบ Unified Memory คือไม่สามารถอัปเกรดเพิ่มทีหลังได้ แต่เราสามารถ custom ก่อนที่จะซื้อได้นะครับ เริ่มต้นเป็น แรม สิบหก และสามารถเพิ่มได้สูงสุดในตัว เอ็ม โฟร์ นะ เพิ่มได้เป็น สามสิบสอง กิก ซึ่งก็เยอะกว่าตัว เอ็ม ทรี ตัวคือตัว เอ็ม ทรี เนี่ยจะเพิ่มแรมได้แค่ ยี่สิบสี่ กิกนะครับ แต่พอเป็นตัว เอ็ม โฟร์ เนี่ยมันเพิ่มได้เป็น สามสิบสอง กิก แล้วก็ถือว่าในเรื่องของ performance สำหรับคนที่อยากจะดัน MacBook Air ให้ไปสุดอ่ะ ก็มีตัวเลือกเพิ่มขึ้น แต่ว่าราคาก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยนะครับ แล้วก็แน่นอนราคาค่าอัปเกรดของ Apple นะครับ ในการอัพ step ของ เอส เอส ดี คือคือตัวความจุหรืออัพแรมเนี่ยราคาค่อนข้างสูงเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าส่วนตัวผมเองนะ รู้สึกว่าถ้าคนที่เล็งๆ MacBook Air อยู่เนี่ยแล้วอยากจะอัปเกรดจริงๆ ผมว่ากัดฟันไปซื้อตัว Pro ดีกว่า เพราะว่า MacBook Air โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่าเขาออกแบบมาสำหรับงานที่ใช้งานในระดับที่เป็น consumer use ปกติ ไม่ใช่เป็นระดับของ professional use นะครับ เช่นอาจจะเป็นคนที่อาจจะสมมติเป็นน้องๆนักศึกษาเข้าคณะที่อาจจะต้องใช้คอมพิวเตอร์ในการออกแบบ ตัวนี้ผมว่าพอที่จะใช้งานได้นะครับ หรือจะเป็นคนที่ตัดต่อวิดีโอ แต่ว่าอาจจะต่อ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม คลิปไม่ได้ยาวมาก MacBook Air เนี่ยมันก็เพียงพอต่อการใช้งานมากๆ ยังได้ในเรื่องของความบาง เรื่องของความเบา พกพาสะดวกด้วยนะครับ ในเรื่องของการดีไซน์ด้านอื่นจะมีอะไรบ้างที่เป็นจุดเด่นก็ถือว่าอย่างที่บอกไปนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย มีพอร์ตที่เป็น Type C ให้ สอง พอร์ตนะครับ จริงๆมันเป็น Thunderbolt สอง พอร์ตนะครับ แล้วก็มีพอร์ตหูฟังมาให้ สามจุดห้า แล้วก็พอร์ตชาร์จเป็นแบบ MagSafe เราสามารถเลือกชาร์จผ่านพอร์ต MagSafe หรือผ่านพอร์ตที่เป็นหน้าตาเหมือน ยู เอส บี Type C อันนี้สามารถชาร์จได้เหมือนกันทั้งคู่ ตัวอะแดปเตอร์ที่ให้มาในกล่องนะครับ ถ้าเป็นตัว สิบห้า นิ้วจะได้อะแดปเตอร์เป็นตัว สามสิบห้า วัตต์ เป็น Type C สอง พอร์ตนะครับ แล้วก็ตัวขาปลั๊กเป็นขาแบบปลั๊ก Type O แล้วนะครับ ก็ขนาดอะแดปเตอร์ถือว่าค่อนข้างใหญ่เลย ผมคิดว่าตรงนี้เราสามารถหาอะแดปเตอร์ที่จ่ายไฟได้พอๆกันกับของเขา แต่ว่ามีขนาดตัวที่เล็กกว่าได้ อย่างไรก็ตามในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับ MacBook Air เนี่ยสำหรับผมนะ ใช้งานมา ผมว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่ออกไปใช้งานนอกบ้านอ่ะ หมดวันสบายๆ โดยที่ไม่ต้องพกไอตัวอะแดปเตอร์เลยนะครับ ไม่ได้ว่าใช้แล้วแบบเปิดก๊อกแก๊กนะ ผมใช้ทำงาน เปิดโซเชียลดูหนังอะไรพวกนี้ถือว่าแบตค่อนข้างอึดนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นเป็นแล็ปท็อป ถ้าเกิดถ้าเกิดตีเป็นแล็ปท็อปเครื่องนึงผมว่ามันเพียงพอต่อการที่จะแบบ ออกไปใช้งานข้างนอกอ่ะ โดยที่เราไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่เลยนะครับ ก็ถือว่า Apple ทำได้ดีตรงจุดนี้นะครับ ก็ความเปลี่ยนแปลงเรื่องดีไซน์อีกหนึ่งอย่างที่ผมลืมบอกไปคือไอ้ตัวปุ่ม เอฟ สิบ ครับ ปุ่ม เอฟ สิบ เนี่ยข้างบนมันจะเป็นตัวปุ่มฟังก์ชันใช่ไหม แต่เดิมเนี่ยมันจะเป็นปุ่ม mute ซึ่งในตัว เอ็ม โฟร์ ก็เป็นปุ่ม mute เหมือนเดิมหรือว่าปุ่มปิดเสียงเหมือนเดิม แต่ว่าโลโก้ของการปิดเสียงอ่ะมันเปลี่ยนไปนะครับ แต่เดิมมันจะเป็นแค่รูปลำโพงเฉยๆ แต่พอเป็น เอ็ม โฟร์ MacBook Air เนี่ย ปุ่มไอ้ปุ่ม mute ของมันเนี่ยมันจะมีขีดขั้นตรงลำโพงด้วยเพื่อให้ให้รู้ว่าเออมันเป็นปุ่มปิดเสียง ส่วนที่เหลืออย่างที่บอกนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับ ถัดมามาคุยเรื่องของตัว performance กันบ้างนะครับ performance เนี่ยผมขอเปิดผล test ก่อนนะครับ ในส่วนของ performance หรือว่าผล test นะครับ ผม test ด้วยตัวแอป Geekbench หก นะครับ Geekbench หก เนี่ย ถ้าเป็นคะแนนฝั่ง Single Core นะครับ MacBook Air เอ็ม โฟร์ เนี่ยทำคะแนนได้อยู่ที่ สามพันหกร้อยยี่สิบสี่ คะแนนนะครับ ส่วนตัว Multi Core อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คะแนนนะครับ เมื่อเทียบกับตัว เอ็ม ทรี MacBook Air ที่มีสเปคเดียวกันคือ สิบหกห้าหนึ่งสอง เหมือนกันนะครับ ตัว เอ็ม ทรี เนี่ยจะทำ Single Core ได้ สองพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า คะแนน แล้วก็ Multi Core อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า คะแนนนะครับ ก็มีส่วนต่างคะแนนแต่ก็ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะครับ ถัดมานะครับผมทำการ test ด้วยตัว ที ดี Mark นะครับ ที ดี Mark เนี่ยผม test ทั้งหมด สอง รูปแบบก็คือจะมีตัว Steel Nomad Lite นะครับ ตัวนั้นนะทำคะแนนออกมาในการทดสอบเรื่องของตัวกราฟิกการ์ดนะครับ ได้คะแนนออกมาที่ สามพันแปดร้อยสามสิบสาม คะแนน อันนี้ก็ถือว่าสูงกว่าตัว เอ็ม ทรี ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวการจัดการความร้อนต่างๆ เวลาที่เราต้อง run อะไรหนักๆ เป็นเวลานานนะครับ ผม test ด้วยตัว Wildlife Extreme Stress Test นะครับ มันก็เป็นการ test ทั้งหมด ยี่สิบ รอบนะครับ ข้อสังเกตคือผมว่าความร้อนของมันเนี่ย เวลาที่มันขึ้นนะครับ มันค่อยๆขึ้น แล้วตัว ซี พี ยู เองก็จะค่อยๆลดความเร็ว ซี พี ยู ลงเป็นระนาบที่ค่อนข้างที่จะ stable หน่อยนึงนะครับ แต่จะมีข้อสังเกตคือรอบที่ผม test นะครับ ในรอบสุดท้ายรอบที่ ยี่สิบ เนี่ย คะแนนมันตกลงมาเยอะนะครับ คือเวลาที่เราเปิด ที ดี Mark เอ่อ Wildlife Extreme Stress Test เนี่ย มันจะ test วนๆไป ยี่สิบ รอบใช่ไหม รอบแรกเนี่ยคะแนนค่อนข้างสูงนะครับทำได้อยู่ที่ แปดพันห้าร้อยยี่สิบแปด คะแนน ถือว่าสูงมากแล้วก็สูงกว่าตัว เอ็ม ทรี MacBook Air ประมาณนึงเลยนะครับ แต่พอเป็นรอบสุดท้ายเนี่ยคะแนนมันดันสวิงลงมาเหลือที่ ห้าพันหก หกร้อยสี่สิบเก้า คะแนน ก็ในแง่ของความเสถียรนะครับ มันทำออกมาได้แค่ หกสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับสำหรับตัว เอ็ม โฟร์ MacBook Air แต่พอผมเทียบกับตัว เอ็ม ทรี MacBook Air ที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะครับ แม้ว่าคะแนนจะน้อยกว่า แต่ว่าในเรื่องของความเสถียรเรื่องของการจัดการความร้อน ดูเหมือนว่า เอ็ม ทรี MacBook Air เนี่ยจะทำได้ดีกว่านะครับ ค่า stability ออกมาอยู่ที่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าตรงนี้มีส่วนต่างแล้ว ทีนี้ถามว่าเราเรียนรู้อะไรจากการ test ตรงนี้นะครับ นั่นหมายความว่าอะไร มันหมายความว่า MacBook Air ตัว เอ็ม โฟร์ เนี่ยถามว่าแรงไหมนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราเอา MacBook ที่เป็นชิป เอ็ม โฟร์ ทั้งหมดมากาง มันก็แรงเท่ากันหมดนะครับ แต่ว่าข้อจำกัดของเขามันจะคล้ายๆอุลตร้าแมนนะครับ คือแรงแต่ว่ามีพลังในการที่จะทำให้มันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพได้อยู่ที่ประมาณไม่กี่รอบเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราเรียนรู้มาแล้วว่าโอเค ของเขาเองเนี่ยพอเวลาใช้งานไปสักพักหนึ่งความเร็ว ซี พี ยู จะเริ่มตกลงเนื่องจากความร้อนมันสูงขึ้น แล้วด้วยความที่ Apple เนี่ยดีไซน์ให้ตัว เอ็ม โฟร์ MacBook Air มันเป็น MacBook ที่ไม่มีพัดลมนะครับ การจัดการความร้อนอ่ะมันทำได้แค่ระบายออกจากตัวเครื่องนะครับ อาจจะเป็นการนั่งในห้องแอร์แล้วก็ปล่อยให้ตัวเครื่องเนี่ยมันระบายความร้อนออกมาจากตัว body ของมันที่เป็นอลูมิเนียมเองนะครับ ก็เลยไม่สามารถที่จะสามารถ run อะไรหนักๆได้ต่อเนื่อง เหมือนอย่างพวก MacBook Pro ที่เป็นชิป เอ็ม โฟร์ นะครับ แม้ว่า สองตัวนี้จะเป็นชิปตัวเดียวกันก็ตาม แต่ว่าในเรื่องของการใช้งานถ้าเกิดว่ายืนระยะเนี่ย เอ็ม โฟร์ MacBook Pro จะใช้งานได้ได้เสถียรมากกว่า เพราะว่าเขามีพัดลมช่วยระบายความร้อน ซี พี ยู เขาไม่จำเป็นต้องตัดรอบเร็วนะครับ ก็กลายเป็นว่าตัว เอ็ม โฟร์ MacBook Air เนี่ยแรงเหมือนกัน เพียงแต่ว่าในการทำงานอาจจะแบบว่ามีเวลาทำงานแค่มันสมมุติว่าจะเป็นการ export ไฟล์หนักๆ อาจจะรันได้เต็มที่แค่ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ นาทีก็น่าจะเริ่มตัดตัดรอบ ซี พี ยู ลงแล้วก็จะก็จะเกิดเรื่องของอาจจะมีอาการกระตุกหรือว่าเวลาที่เรา export ก็อาจจะมีความช้าเกิดขึ้นในการ export นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรารู้แล้วเนี่ยว่าเขามีขอบเขตการใช้งานประมาณถ้าเกิดว่ารันหนักๆสักประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วก็สามารถเลือกเขาให้เหมาะสมกับงานที่เราทำได้นั่นเองนะครับ เราพูดถึงเรื่อง performance ไปแล้วนะครับ ทีนี้น่าจะมีคำถามถัดมาคือแล้วการเล่นเกมเป็นอย่างไรสำหรับตัว MacBook Air เอ็ม โฟร์ นะครับจริงๆนะด้วยด้วยประสิทธิภาพของเขาเองเนี่ยผมว่าเขาสามารถรันเกมได้ได้หลาย ๆ เกมแหละ แต่ปัญหาเดียวของเกมที่อยู่บน Mac เนี่ยคือมันมีเกมให้เล่นค่อนข้างน้อยนะครับ ต่อให้เป็นเกมที่เดียวกันถ้าเทียบกับพวกโน้ตบุ๊กที่เป็น Windows เองเนี่ยเขาก็จะมีตัวเลือกเยอะกว่า อย่างที่ไปโหลด Steam มาเนี่ยมีเกมที่รองรับ Windows เยอะ แต่บางเกมเท่านั้นเองที่รองรับ Mac นะครับ Apple เองก็พยายามที่จะไปหาพันธมิตรนะครับ port เกมมาลงนะครับ ซึ่งก็ปัจจุบันก็มีเยอะขึ้นแล้วล่ะ อย่างตอนนี้ที่เปิดตัวก็จะมีเพิ่มมาเป็นพวก Palworld นะครับ มีพวก Resident Evil สาม ที่เป็นตัวรีเมคที่ที่ที่ทำเพิ่มขึ้นมา อันนี้ก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นกันได้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ ผมมองว่าถ้าจะเล่นเกมจริงๆนะ แล้วมองว่าแบบสมมติว่าแบ่งสัดส่วนการใช้งานแล้วกันอ่ะ เอาเป็นใช้ทำงานอ่าสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เล่นเกมอีกสัก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่เหลือเป็นใช้งานจิปาถะเนี่ย ผมว่ามันโอเคนะ แต่ถ้าตั้งใจว่าแบบโอ้เล่นเกม ห้าสิบ ทำงาน ห้าสิบ อะไรประมาณนี้ ผมว่าไปซื้อแล็ปท็อปที่เป็น Windows น่าจะตอบโจทย์กว่า แต่อย่างไรก็ตามนะครับ นอกเหนือจากเกมที่มันเป็นเกมที่แบบในใน พี ซี เขามี จุดเด่นหลักอย่างอย่างหนึ่งของพวก MacBook Air เนี่ยก็คือเขาสามารถรันเกมบนพวก iOS ได้นะครับอย่างล่าสุดที่ผมพอจะทราบมาอย่าง Wuthering Waves เองก็เดี๋ยวจะมีมาลงในในตัว Mac App Store นะครับสามารถโหลดมาแล้วก็เล่นได้เลยเหมือนแบบเหมือนอย่างเกมในมือถือเลย ก็จะเหมาะกับการเล่นเกมลักษณะแบบนั้นมากกว่า ผมเลยมองว่าถ้าจะเล่นเกมจริงจังนะครับโดยคาดหวังกับโน้ตบุ๊กตัวนี้หรือว่า MacBook เครื่องนี้ ผมว่าไปเล่นพวก gaming โน้ตบุ๊กที่เป็น Windows ดีกว่านะครับราคาในราคาเท่ากันอาจจะเล่นเกมได้ดีกว่าก็เป็นได้นะครับ เราพูดถึงเรื่อง performance ไปแล้วทีนี้มาถึงอีกหนึ่งส่วนที่เปลี่ยนแปลงไปในตัว เอ็ม โฟร์ MacBook Air คือเรื่องของตัวกล้องนะครับตัวกล้องเนี่ยความละเอียดเป็น สิบสอง ล้านพิกเซล แล้วก็ถือว่าได้กล้องที่ความละเอียดคมชัดขึ้น และมีตัว Center Stage นะครับหรือว่ากล้องมันสามารถปรับได้ตามมุมมอง สมมุติว่าเราวิดีโอคอลเราขยับตัวซ้ายขวากล้องสามารถแพนตามได้ แล้วพอกล้องมันมีมุมมองที่กว้างขึ้นนะครับ อีกหนึ่งสิ่งที่มันทำได้คือตัวฟีเจอร์อย่างตัว Desk View นะครับ Desk View เนี่ยจะเป็นการที่เราสามารถสมมุติว่าเราวิดีโอคอลกับลูกค้าหรือว่าหรือว่าอาจารย์หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วเรามีงานชิ้นหนึ่งมีมีของชิ้นที่ต้องนำเสนอเขาเนี่ยเราอาจจะถ้าเป็นแต่เดิมเราอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมหยิบขึ้นมาแล้วก็ให้ดูผ่านกล้องผ่านอะไร ซึ่งบางทีมันก็จับโฟกัสไม่ค่อยได้ก็เสียเวลาไปนะครับตัว Desk View เองมันจะสามารถใช้องศาของกล้องที่กว้างขึ้นเนี่ยแล้วเราวางบนโต๊ะอย่างเงี้ย เราก็ปรับเป็นโหมด Desk View นะครับมันก็จะสามารถที่จะ เรียกว่า demo ของที่อยู่บนโต๊ะได้นะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่เพิ่มเติมขึ้นมาในตัวกล้องของ เอ็ม โฟร์ MacBook Air ครับ สรุปภาพรวมนะครับสำหรับตัว เอ็ม โฟร์ MacBook Air ในมุมของผมนะที่ใช้ตัว เอ็ม ทรี MacBook Air มาก็ก็ครบปีแล้วเนาะผมรู้สึกว่าในความแตกต่างในการใช้งานอะสลับสองเครื่องมาผมแทบไม่รู้สึกความแตกต่างเลยนะครับจอก็สเปคเดิมนะครับชิปโอเคแรงขึ้นแต่ว่าด้วยงานที่ผมทำเนี่ย จริงๆมันพอตั้งแต่ตัว เอ็ม ทู แล้วพอเป็นตัว เอ็ม ทรี ก็รู้สึกว่าเออมันเร็วขึ้นเนาะพอเป็นตัว เอ็ม โฟร์ เออ มันก็ได้ความรู้สึกที่มันเป็นชิปที่สดใหม่อ๋อมีหนึ่งอย่างที่ที่ผมรู้สึกว่า เอ็ม โฟร์ ทำได้ดีกว่าคือการรันแอปที่เป็นพวก เอ ไอ ต่างๆด้วยความที่มันตัว Neural เองเนี่ยมันมีเรื่องของการประมวลผลที่เยอะขึ้นนะครับมันก็จะทำงานพวกแอปนะถ้าเป็นแอปที่รัน เอ ไอ เช่นอย่างผมใช้ Perplexity อย่างเงี้ยใช้บน เอ็ม ทรี บางทีมันเกิด rainbow หรือว่ามันเกิดการโหลดการหมุนใช้บน เอ็ม โฟร์ ยังไม่เจอปัญหานั้นนะครับก็ผมว่ามันไปปรับปรุงในเรื่องของตัว เอ ไอ chip มากกว่าส่วนเรื่องความแรงผมว่ามันต่างกันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ถือ MacBook Air ตัว เอ็ม ทรี อยู่อาจจะไม่ใช่เวลาเปลี่ยนของคุณก็ได้นะอาจจะแบบใช้ M เอ็ม ทรี ไปก่อนแล้วรอรุ่นใหม่นะครับที่อาจจะเป็น เอ็ม ห้า เอ็ม ไฟว์ หรือว่า เอ็ม หก หรือ เอ็ม ซิกซ์ ไปเลยก็ได้นะครับ เอ็ม โฟร์ เนี่ยผมว่ามันเหมาะกับคนที่อ่าณวันนี้ คุณยังใช้ MacBook Air ตัว เอ็ม วัน อยู่แล้วมันเริ่มออกอาการกระตุกแล้วเพราะว่า แรม แปด ใช่ไหมแล้วก็เริ่มแบบเฮ้ยเริ่ม อ่า export ภาพช้าเริ่ม export วิดีโอช้าลงหรือว่า เปิดแอปไปประมาณเอ้ยเริ่มมีอาการกระตุกแล้ว เอ็ม โฟร์ MacBook Air น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีเพราะว่าด้วยราคาก็ปรับลงมาถือว่าเป็นเจ้าของง่ายขึ้นสำหรับตัว สิบสาม นิ้วนะครับก็ภาพรวมประมาณนี้สำหรับความรู้สึกของผมนะครับจากตัว MacBook Air เอ็ม โฟร์ นะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับแล้วก็สงสัยอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับสวัสดีครับ